คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำนะครับวัน อ่า พุธที่เจ็ดนะครับสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับเลขธูปนะครับผมบารมีปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์กัน เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวด แอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ซีพี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมี เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับ จะเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดานะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับผมยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสัง มหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติ โหนตุมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยติทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันครับลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมี เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก็ขอบุญบารมีปู่ทวด ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทาง หวย ลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ วันพุธนะครับโทษทีนะวันพุธที่เจ็ดนะครับสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมี ปู่ทวดนะครับก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับมีโชคด้วย สำหรับแอดมินเด่นนะครับก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชม ติดตามได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกัน เผื่อมีโชคด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ